สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาออกกำลังกายนะคะ สัก สองสามท่านะคะ เอ่อ ออกกำลังกายวันละนิดนะคะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ ค่ะ ก็มีเวลานิดหน่อยก็ออกนิดหน่อยก็ได้นะคะ ดีกว่าไม่ไม่ออกเลยเนาะ ค่ะวันนี้ก็จะเอาท่า กระโดดเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะนับดูว่าเราจะกระโดดได้กี่ครั้งนะคะ กระโดดตบนะคะ คือเอ่อถ้าเกิดว่าเรา สมมุติว่าวันนี้เราได้ยี่สิบนะ ทำเต็มที่จะได้ยี่สิบวันถัดไปอาจจะเพิ่มทีละนิดนะคะ แล้วแต่นะคะสำหรับคนที่ <laughs> เริ่มต้นนะคะ ที่ออกจะออกกำลังกายเนาะ ค่ะ ก็ ชุดก็ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชม โอเค พับขึ้นดีกว่าเนาะแขนเนาะ นี่ มันมันเกะกะนิดนึงโอเคเริ่มแล้วนะเดี๋ยวจะนับนะคะ ว่าจะได้กี่ครั้งนะคะ โอเคค่ะ เริ่มแล้วนะ เพื่อนๆคะ ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบครั้งนะคะ ค่ะ คือก็คือก็ฝึกมาสักพักแล้วเนาะ ที่ที่ผ่านมาประมาณสองเดือนเนาะ ได้ห้าสิบครั้ง ก็เพิ่มทีละนิดนะคะ ค่ะก็ เผื่อกำลังไว้ทำท่าอื่นด้วยนะคะ ค่ะท่าต่อไปก็ อยากจะ บิดบิดตัวเนาะ นะคะ ค่ะท่านี้เอาแค่ยี่สิบก็พอเนาะ นะคะ ค่ะถัดไปก็เดี๋ยวจะหมุนเอวนิดนึงเนาะ ค่ะเพื่อนๆก็หมุนเอวนี่ก็ข้างละยี่สิบเนาะนะคะ ค่ะ บิดบิดแขนบิดมือนิดนึงเนาะ ค่ะแล้วก็ท่าต่อไปนะคะก็ ก็อยากจะ ทำแบบนี้ค่ะ ค่ะท่านี้เอาแค่สามสิบก็พอเนาะ ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะ เบนเบนข้างหลังนิดนึงเนาะนะคะ ค่ะก่อนที่จะเบนบิดนิดนึง โอเคเบนด้านนี้เนาะ ค่ะเพื่อนๆคะท่านี้นี่จะต้อง หลังของเราจะต้องอ่อนจริงๆแล้วก็เป็นมืออาชีพถึงจะทำลง ได้เยอะนะคะก็นี่สำหรับ beginning เนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่งจะเริ่ม มือใหม่เนาะนะคะ คือถ้าแล้วอีกท่านี้ก็ท่าย่อเข่านะคะ ทำให้ตรงนี้มันมันแข็งแรงนะกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นท่าที่ยาก แต่ทำวันละนิดจะดีค่ะโอเคนะคะเริ่มแล้วนะ ก็นั่งลงเนาะให้ให้หลังตรงนิดนึงเนาะ นะคะแล้วก็ขึ้นขึ้นช้าๆนะคะ แต่มันยากท่าเนี้ย นี่ค่อยๆขยับขึ้นนะคะค่อยๆขยับขึ้น ค่ะเพื่อนๆ ถ้ารู้สึกเหนื่อยแล้วก็พักนะคะ พักสักพักนึงค่อยทำท่าต่อไปเนาะ ค่ะ ท่านี้ก็เอาประมาณสิบครั้งก็พอเนาะ นะคะ ค่ะ ก็เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เอ่อ ท่าสุดท้ายเราเอาท่าไหนดี เป็นท่าสุดท้ายเนาะ เอาท่านี้แล้วกัน คือชอบเป็นส่วนตัวนะคะ เอาท่าที่เอากระโดด เตะขาขึ้นแล้วมาจดกับปลายนะคะ อืม เอาข้างละสิบก็พอค่ะ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวแถมอีกท่าหนึ่งเนาะ ท่านี้เนาะ โอเค เดี๋ยวหมุนแขนนิดนึงเนาะ ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้จะไม่มีเวลาโชว์ที่ยกน้ำหนักก็ไม่เป็นไรเนาะ เวลานั้น ค่ะสำหรับท่าที่หมุนแขนนี่นะคะ เราหมุนมาข้างหลังเนี่ยมัน มันจะง่ายกว่านะคะ หมุนมาข้างหน้าจะใช้น้ำหนักเยอะกว่า เพราะฉะนั้นจะรู้สึกเหนื่อยมากกว่า ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ไปวิ่งมา ประมาณสิบห้านาทีแล้วนะคะ ก็มารวมๆกันเนาะประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมาก อย่าลืมออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนต้องรีบไปทำงานเนาะ สวัสดีค่ะ บาย